นะโมเมพุทธเตชะสัตตนาตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายพราเมสุรสิติพรหมาจารินทาจตุโลกามพิระคากาสมุตถคู่ตัวขัง ขาจาสะสาพรบัชัยาบสิทิภาวันตุเตชัยยาชัยทอรนีทอรณีอุนตติอุนตตินาทินาทีชัยยาชัยยาข้าคนละตนละนิัยนิไรใสเซนเมรุระจะพนนรชีชัยยาชัยยาคำ ทีระสมทีนาเก็นทนาคิทิสัจจพูตกาลทีชัยยะชัยทุนนิมิตโรคิชัยยะชัยยะสิงขีสุธาธานโมขะชาชัยยะชัยยะว่นาโมคัสสตราชัยยะชัยยะจัมปาตินาคกราคะ โธชัยยะชัยยะขัตจักคันะตุรอสุการาภูจงสีหาปิคติปาชัยยะชัยวาเรณะโมขายาตราจิตตาจิตตาเส นารรปุณสุตินนรดีชัยยะชัยโสุขาสคาชีวิชัยยะชัยทอรนิตะเลสะทธาสุชัยยะชัยยะชยทอรนิสตินสัทธาสุชัยยะชัยยมังคาร พระญาภาวะเเฆชัยาชัยวรุณยาเฆชัยาชัยพระกาเสสุราพุทเจติชาชัยาชัยพรหมเมธนาชาชัยาชัย พระชาติราชชัยชัยยชัยยะปตะวิงสัพพังชัยยชัยยอรหันต์ปับเจเกพุทตสาวะชัยยชัยยะมหสุโรหะโรหาริกเทวาชัยยชัยยพรหมสุระโคชัยยชัยยนาโควิรุนาโควิโร ปะโคจันทิมาราวิกินทจะเวนะเตโยจคกเวโรวรุณปิจารคักวายโยจัปปจุนโหกุมาโรอัตาราตโกอัตตพรสัมมาเทวาสิทธิตาปสสะถายโยอิสีโนสาวกัสส ยาราโมพาวตุเตชัยยาธรรมโมจะชัดยะสังโฆจะตสสปะโลจะชัยยะกะเอเตนะชัยยะเตเชนชัยยาโสติภาวนตุเตเตนะโคตเตเชนะหอนตุเตชัยยามา ขารังชัโยปิอุตจันสิริมาโตอายังรสชาปปาปิมาโตปาราชจโยองโคชัยะังโพธิมันเดปปโมติตาชัยอตาธาพรหมคณามะเฮสิโนชัโยปิอุตจันสิริมาโตอายัง พระสัาจปาปิมาโตะชัยโยองโคชัยยังโพธิมันเดปโมติตาชัยาตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิดพุตัสสิริมาโตออย่างระสัาจปาปิมาโตะปราชัยโยองโคชัยยัง พธิที่มันเดปโมติตาใชอยตตทาเทวะคณามเหสีโนชโยภิกุตัสสิริมาโตอยังพระศาจปาปิมาโตปราชายโยองค์ขอยกพ่อที่มันเดปโมติตาใย ยตังทาสุปันนะคะนาภิเสโนจโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังรสัจจปาภิมโต ชัยํัมพ่อทมันเดปโมติตาชัยยตาานาขคคณาเหสิโนชโยพิพุตสะสสิริมาโตอยัมรสัจปาิมาโตปราชโยองโคชัยยั พอธิมันเดปโมติตาชัยยะตะทาสะพรมบาคานามะเหสิโนจะยันตัวพอิยโมเลสะกยานางนันติวัตโน ปิชยโยโหยชายาสุชายามังคาเรอัปราติตตาปัญลงเกสีเซกปะทวิโปคะเรอภิเศสสัปพุุธานังอาคาปโตปโมตติสุนะขัตตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุ เตัวจะสุยิทังพระมจาริสุปัฏฐาินังกายกรรมวาจาจักรรมปัฏฐาปัฏฐามโนกรรมปัณิตเตปทัฏฐาินาปัฏฐานิกาตวานรพันตเทปรัฏฐา อินเตอัตารัตตสุขิตาวิรุณหาพุทธาสเนิอโรคาสุขิตาหอทัสสะสเปียติปริสุนนตุโหนโตเยเทกัสมิงธานิอติกตาธิคัง สัทธาหโหตูสุขิตาหโหตุสัพพะธารักขันตูสัพพสัตตานังรักขันตูจินนาสานังยากาจิปัฏฐานะเตสังสัพเพปุเรตุมโนระคาโยตกาเลเบวัสันตุสังวัสวาราคาโรคาจุปา สังนิวาเรนตุจาสัพพะธากายสุขังจิตตาสุขังระหันตุยะคาระหัง